โอ้โห ได้ตัวแล้วครับ โชว์กล้องหน่อยครับ โชว์กล้องหน่อย อื้อหือ ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับท้าพาพราน วันนี้ก็มากันเป็นทีมนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ห้วยแม่ละเมา เดี๋ยวติดตามผลงานด้วยนะครับ เดี๋ยวจะรายงานมาเรื่อยๆ ตอนนี้กำลังเจอปลาแล้วนะครับ ดำเข้าไปละ จะได้ตัวหรือเปล่าก็ลุ้นต่อ นะครับ เจอหลุมแล้วนะครับ เจออุโมงค์ใต้น้ำนะครับ ดูนะครับว่าจะได้ตัวไหม
Lùa. Hả? Lùa.
ท้าพาพรานนะครับ กำลังมุดหาปลาอยู่ ทักทาย FC ด้วยครับ โอ้โห ได้ตัวแล้วครับ โชว์กล้องหน่อยครับ โชว์กล้องหน่อย อื้อหือ
แจ๋วครับ
ท้าพาพรานนะครับ ไม่ผิดหวังนะครับ ไม่ผิดหวังท้าพาพรานนะครับ
สุดยอดครับ โอ้โหแจ๋วครับ
กำลังมุดหาปลาอยู่ ทักทาย FC ด้วยครับ โอ้โห ได้ตัวแล้วครับ โชว์กล้องหน่อยครับ โชว์กล้องหน่อย อื้อหือ ท้าพาพรานนะครับ ไม่ผิดหวังนะครับ ไม่ผิดหวัง
สุดยอดครับ โอ้โห โอ้ย ยันอยู่ด้วย ก็ถูกครับ มีช็อตเด็ดว่ะ หัว
ไม่อยู่แล้วนะครับ ไปต่อครับ ไปต่อ ได้ตัวนะครับ แต่ไม่ค่อยใหญ่ ลุ้นกันต่อนะครับ ลุ้นกันต่อ
ตัวจังหวะแรกเลยทุกคนรอ
เจอโพรงอีกแล้ว ได้ตัวแล้วนะ ตอนนี้นะครับ ได้อีกแล้วหนึ่งตัว ไซส์ประมาณเกือบโลนะครับ เท่าแขน เท่าแขน ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกหมายหนึ่งนะครับ ตรงนี้จะเป็นก้อนหินก้อนใหญ่ๆ นะครับ แล้วก็ข้างล่างจะเป็นโพรงนะ เป็นอีกหมายหนึ่งที่ค่อนข้างจะมีลุ้นนะครับ พูดถึงก็ได้ตัวเลยนะครับ ไซส์เท่าแขนอีกแล้วนะครับ โชว์กล้องด้วยครับ โชว์กล้องด้วยครับ ครับ ผลงานคืนนี้นะครับ ของท้าพาพรานนะครับ กับแก๊งรวมพลคนขี้เมา
ทีมงานคุณภาพ
ได้มาสามตัวนะฮะ ไซส์สวย แล้วก็เล็กๆ น้อยๆ อีก ซูมครับ ซูม อื้อหือ สวยงาม สวยงาม เดี๋ยวติดตามนะ
ลาบ ลาบ ลาบ
นี่
พลาดช็อตสำคัญไปเลย
ต้มทันที รออะไร รอมาทั้งปีแล้ว ไม่ต้องรอคืนนี้ แดกแม่งเลย นี่ โอ้โห นี่ โอ้ no mas puv nkaus kawm, nas luj kom ho mas ไซส์ 2 โล 2 โล 4 ตัวเล็กนี่ ตัวเล็กหน่อยนี่ประมาณโลครึ่ง โอ้ย เครื่องเดือดแล้ว อีหยา ควัน ควัน นี่ ทีมงาน ทีมงาน รวมพลคนขี้เหล้า Kwv tij, leej twg nqhe nqaj dlaaj taav na, saib no.
Ntxim qaab tsaaj, สดๆ ร้อนๆ Tsu lo lug haav dlej lug mas ib lo plaws lauj kaub na. Tsob dlej tog, kev npau tsis tog, kev twb qhuav.
มันเป็นครับ มันเป็นหลายกระทงอ่ะ
Lauj kaub luj tsaaj, ntses puv nkaus lauj kaub, lub lauj kaub no mas kaum yawm noj lauj kaub no na. Hmo no mas peb mas จัดหนักจัดเต็ม lawm. Ntxim qaab tshaj plaws. บีบมะนาวเพิ่มความจี๊ดจ๊าด โอ้โห สุดยอดมาก
ผักสด
มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินนำกันเด้อ แซ่บหลายเด้อ แซ่บหลาย
โอ้ย ได้ละ
จ้า โอ้ย แซ่บอีหลี แซ่บอีหลี นี่ โอ้ พี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ โอ้ มื้อนี้นี่ได้ส่ำนี้แล้ว มาเด้อ มาเด้อ บ่ต้องอีหยังมากมายเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ ไข่มันเด้อ ไข่มัน
ซดน้ำก่อน
อื้อหือ เสียงเพราะมาก
แน่นนง แน่นนง ว่า ปิ้งว่า ปิ้งสิ
โอ้ย รอคอยมันทั้งชีวิต รอคอยมันทั้งปีนะครับ ทริปแรกแห่งปีนะครับ ทริปยิงปลา ทริปแรกแห่งปี
มี 10 ปีนะฮะ
อ๋อ ทริปสุดท้ายของปี
ทริปสุดท้ายของปี
แต่ว่าทริปแรกของฤดูกาล นี่ มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ อื้อหือ หัวปลาเลย หัวปลา
คุณว่าอะไรรู้แล้ว
มาเด้อพี่น้องเด้อ